ย้อนนู่นอย้นูนนนเวนสเตย์แล้วันพุธที่30สิบงหานะกููจอก,กันใอจอนตัวใช้ต่อไปด,ด้วตัดหนา้ายารวมุจจงตูอ้อยู่ตัวป้าเดมินสีของจำมุมัวตะก,กีนะกลับมาจออีกครั้งวันนี้วันที่วันพุธที่30สิบสิงหา จะพามาเก็บผักไปขายพรุ่งนี้เช้าดูเสียตอนเช้านี้ถั่วนี่จะเก็บจะเก็บเสร็จแล้วแต่กินน่าติดเดียวเต่เาต,ตาเลยพอดีชาวก,กู้ๆใจมุ่สอบนะนขึ้คำน่าตัวทอมินจีรัลจะมาเก็บผักเพิ่มเติมเจะใส่จอยอาจ้วนนะจอยจอยเลยเดียวร้อยส่วนจะน่าจะร้อยนะส่วนก็ไปจอยพวงๆๆนะ้า Chinese Master ราชัวแต่เรัเดิ่ออาที่ก่อนเึ้นในไรตือทอดหมูมอเทน่ะอันนี้เป็นพาผักควงตุง้งตรงนี้เนาะรอบโบนอนะก็เก็บผักควงตุ้งเท่ะนี้จะเป็นเต่อมอ Disespi Sweepy ถูกต่อมอ เป้ชิมุใชไซช่ตะก,กินนอนเลยตัวเดลัยดัชชีดัชชีเลยพอดีช่วงข้ามนาตจวปา้าเลยเดมินจีของที่ยังเหลือยังไม่เก็ตเช้านี้เลยตัวเดีัยของพวกนี้ตา,เามเลยนี่เนื้อนอนมัวมีอะไรบ้างเดลัยน้เป็นถัวว่วแล้วเดลเต่าตา

tươi trong cao hơn đó Good morning again ยดอนวนอนเนะปตัวมัวเจ้านตะัต่อกัดช่อลายหสูอน้อนะตลาดดเตงตสินเนี่ดวชิมมงปซื้อเปดเตงตตลาดสินเตสวัสดีเช้าว,วันสารตอนนี้อยู่ที่ตลาดตนัดตอนเช้าทามาดูว่ามีอะไรบ้างนี่ก็จะเป็นพริกอย่างนี้ตามมาเป็น เป็นควงอย่างนี้ขายอย่างนี้นะเราไม่ได้เกล็ดติ๊กเรากลับมาอย่างนี้กดซ้อเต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 เาหนะเนาะมาสีเตาเอ่อมาสีปวดเร่งเอ่อยอดใบบ,บวกแล้วหน้าผักกาดขาวมาอย่างนี้ผักกาดนี่เป็นผักกาดเขียวผักกวางต้งแล้วจะเป็น ปากกระพรา,นาเนาะเดิมรูดกระพรานะใบโหระพาม,มัดอย่างนี้แล้วก็นี่จะเป็นโปะคลาเนี่ยถุงอย่างนี้เป็นทุงหนึ่งขาวทั่วฝากยาวขายหมดแล้วมาตั้งไม่นานเขามาหมาหมดแล้วเหลือแค่สามมัดจะเป็นบวกลูกอ่อนๆก็จะเป็นถั่วก็วจะเป็นมะระ อันนี้จะเป็นรีกหวานมักเขือที่เก็บเมื่อวานกันนี้จะเป็นบวกไม่ไม่าูเรียบเลยไจะพาดูร้ำร้านรอบๆเรา r น i n g ชาเป็นเนาะเปยยัเปยเต้นไหนปบเบอรยัเปยชาอินซีะเป็นเนาะแล้วเชดกุตยา เดี๋ยวไปยังอินซีรถรอบนะเดี๋ยวไปเตะเพื่อนบ้าน

Thank you. 你们可以投下种啊？一分钟能投多少个？投、嗯